ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะพ่อขุนงำเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนชาวพะเยา วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะพ่อขุนงำเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนชาวพะเยาโดยมีว่าที่ร้อยตรีกรกฎประเสริฐวงศ์ปลัดจังหวัดพะเยานางสุมิตรากันธมิตรนายกเทศมนตรีเมืองพะเยาคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมในพิธีณลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา ผู้ว่าลำปางรับมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชัชวาล ฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางรับมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายที่บริเวณหน้ามุกศาลากลางจังหวัดลำปาง ทั้งนี้สามารถบริจาคสิ่งของช่วยเหลือได้ในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีบริเวณหน้ามุกศาลากลางจังหวัดลำปาง จังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา
ขณะนี้เวลา เจ็ดโมงเช้าครับ ของวันที่
เจ็ดนาฬิกา
สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แจ้งเตือนพื้นที่เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากน้ำไหลบ่าจากด่อยนางนอน
มีฝนตกหนักตั้งแต ตีสี่ที่ผ่านมาครับตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้มวลน้ำ บนเทือกเขาดอยนางนอนนะครับตอนนี้อยู่ด้านบนนะครับ น่าจะเตรียมตัวทะลักลงไป นะครับท่วมในพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับที่ตำบลแม่ไร่ บ้านสันกอง นะครับแล้วตรง บริเวณตำบลห้วยไค้ นะครับบริเวณสามแยกทางขึ้นดอยตุงฝากแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนครับที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ ลาดลุ่ม แล้วก็ที่แจ้งไว้เมื่อสักครู่ เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากณขณะนี้นะครับฝากเฝ้าระวังฝนยังตกอย่างต่อเนื่อง นะครับ
ทานน้ำใจชาวลำพูนหลั่งไหลบริจาคเงินและสิ่งของณศูนย์รับบริจาคเงินและสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยชาวลำพูนรวมน้ำใจช่วยชาวเชียงรายณที่ว่าการอำเภอเมืองลำพูนและศาลากลางจังหวัดลำพูนต่อล่อสองวันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่สิบสองถึงสิบสามกันยายน
ไม่มีใคร คนใดหัวใจดวงใด
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้ปล่อยคาราวานรถบรรทุกสิ่งของออกเดินทางจากศาลากลางจังหวัดลำพูนมุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงรายแล้วในช่วงเช้า
ไม่มีความหมาย ต่างมุ่งหมายตามสายทางเดิน คนเอ๋ยคนเอ๋ยคน
วันที่ สิบสามกันยายน
ต่างก็รู้อยู่ ใจของใครก็รู้รู้ใจ ไม่แตกต่างกัน จะมีใครคนใดหรือใจดวงใดอยากพ่ายอยากแพ้ ใครอยากอ่อนแอ เรื่องราว ใครต่างคนต่างใคร ก็ต่างมุ่งหมายมั่น คนเหมือนกันและนาฟ้าดินดิ้นรนหาความ น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใครให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษา ความเข้าใจ มันก็เป็นเช่นนั้นนะเออฉันเธอต่างมุ่งต่างสาย สิ่งที่วายร้ายมุ่งหมายว่าดี เพียงแค่ความเข้าใจ ก็แบ่งกันไหมมั่ง เป็นเช่นดังของขวัญให้กันโลกอันโศภา ก็ใช่ว่าใครไม่มีจิตใจ ก็ใช่ว่าใครอยากไร้คุณค่าก็ใช่ว่าใครอยากเสียน้ำตานะเอ่ย น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใครให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษา ความเข้าใจ